คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราเนี่ยเข้าไปบุกฐานบัญชาการของลุงสง่าเรียบร้อยแล้วดูวิธีการทำเรียบร้อยแล้วก็ออกมาได้หน้าตาสี่ชามแบบนี้ละค่ะคุณลุงคะก็จะมีถึง4เมนูด้วยกันเนาะนะคะเดี๋ยวน้องแตงโมขออนุญาตชิมเกาเหลาก่อนที่เขาล่ำลือกันว่าน้ำซุปเนี่ยอร่อยนะคะโดยที่ไม่ต้องปรุงเลยมันเป็นยังไงโอเคนะคะ
ครับ ครับ
นะคะคุณลุงคะต้องบอกว่ารสชาติกลมกล่อมมากๆนะคะเพราะว่าจะมีเครื่องเทศมีอบเชยมีโป๊ยกั๊กนะคะมีผงพะโล้เยอะแยะมากมายเลยนะคะทำให้น้ำซุปเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงก็ได้นะคะเป็นรสชาติกลมกล่อมค่ะนะคะแล้วก็น้ำซุปใสด้วยนะคะต่อมาค่ะเดี๋ยวชิมลูกชิ้นนิดนึง คุณลุงบอกเลยมันจะกรอบนอกนุ่มในเพราะว่า
นุ่มใน
ตอนที่คุณลุงทำเนี่ยจะใส่น้ำแข็งไปด้วยที่เป็นสูตรลับของลูกชิ้นร้านนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
พลาดไม่ได้อย่างแน่นอนก็คือเจ้าเนื้อตุ๋นเนี่ยที่เราตุ๋นกันนานมากเลยนะคะ
ครับ
6 ชั่วโมง 6-7 ชั่วโมงได้เลยเดี๋ยวแตงโมจะต้องขอชิมหน่อยนะคะว่า
เดี๋ยวแตงโม
เนื้อตุ๋นอะไรจ้าอะไรจ้า
ต้องใส่ จิ้มกับพริกน้ำส้มด้วยครับ
ต้องจิ้มกับพริกน้ำส้มด้วย
ครับแล้วเนี่ย
ทำไมคะคุณลุงทำไมต้องจิ้มกับพริกน้ำส้มคะ
พอพริกน้ำส้มเนี่ยพริกเด็ดของร้านเลยครับเราทำวันต่อวันนะฮะ
ก่อนอื่นเนี่ยแตงโมขอชิมเนื้อเปล่าๆก่อนนะอยากจะลิ้มลองรสชาติของนะคะเนื้อเปื่อยที่แบบว่าต้มนานๆจนน้ำซุปเนี่ยนะคะแทรกซึมไปอยู่ในเนื้อชิ้นนี้ค่ะ นะคะ พอก็ทานเข้าไปเนี่ยเหมือนเนื้อชิ้นนี้มันละลายในปากได้เลยนะคุณผู้ชมคะเราต้องผสมกับพริกน้ำส้มด้วย รสชาติเปลี่ยนไปเลยค่ะพอเวลาจิ้มกับพริกน้ำส้มนะคะมันจะได้รสชาติความกลมกล่อมขึ้นมาเลยค่ะจะบอกว่า หอมมากๆนะคะรู้สึกเลยค่ะถึงความหอมของพริกค่ะพริกนะคะแอบเห็นมีพริกป่นด้วย
ครับพริกป่นครับ
พริกป่นนี่ลุงก็คั่วเองหรือเปล่าคะ
คั่วเองครับคั่วเองครับใช้พริกจินดานะฮะมาคั่วเอง
ใช้พริกจินดามาคั่วเองไหนลองขอดมนิดนึงก็เขาบอกว่าถ้าเป็นพริกป่นเนี่ยที่มาจากพริกป่นแท้ๆเลยเนี่ยมันจะมีความหอมนะคะ
ครับ ครับ
โอ้โห หอมขึ้นจมูกเลยคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าตอนนี้นะคะพริกเนี่ยนะคะขึ้นสมองไปเรียบร้อยแล้วนะคะหอมจริงๆค่ะคุณลุงคะแล้ว แตงโมเนี่ยมาเห็นเนี่ยจะมีลูกค้าเยอะมากๆนะคะวันวันหนึ่งอะคุณลุงคะต้มเนื้อหรือว่าใช้เนื้อเนี่ยปริมาณเท่าไหร่ได้คะ
เนื้อเฉพาะเนื้อสามชั้นนี่ก็ประมาณ50 โลนะฮะ
โอ้โหและคุณลุงคิดว่าที่ร้านของเราเนี่ยมีลูกค้าเยอะแบบนี้เคล็ดลับอะไรเหรอคะที่ครองใจลูกค้าค่ะ
ก็มีอยู่ว่าเราจะต้องมีอาหารดีราคายุติธรรมเพื่อจะรับใช้
ลูกค้านะคะอาหารดีนี่แตงโมเชื่อค่ะเพราะว่าจะเห็นว่าในการคัดสรรชิ้นนะคะเนื้อนี่เป็นชิ้นๆเลยแล้วก็ลูกชิ้นเนี่ยคือลูกชิ้นจากเนื้อวัวแท้ๆไม่มีการใส่แป้งไม่มีการผสมอะไรเลยนะคะแล้วก็คุณลุงก็เป็นคนควบคุมการผลิตทุกขั้นตอนเลยคุณผู้ชมคุณลุงคะตอนนี้คุณผู้ชมที่บ้านเนี่ยเอาทิชชู่มาแล้วนะคะตอนนี้ซับค่ะไม่ว่าจะเป็นเหงื่อด้วยน้ำลายด้วยนะคะซับใหญ่เลยแอบเห็นนะคะเนี่ยแอบเห็นนิดนึง
ครับ ครับ
อยากมาแล้วค่ะจะมายังไงคะเดินทางมายังไงคะร้านนี้
ครับ ก็ จากสะพานราชวัตรสี่แยกราชวัตรนะฮะมุ่งหน้าไปทางสี่ย่านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสัก80 เมตรนะฮะจะอยู่ด้านซ้ายมือนะฮะ
ค่ะ จะอยู่ซ้ายมือ
ครับ
สังเกตไม่ยากค่ะ
ครับ
นะคะมีป้ายร้านเด่นเลยนะคะกับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรบิ๊กสุนะคะคุณลุงคะแล้วเวลาเปิดปิดเนี่ยเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ครับ เปิดตั้งแต่โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะครับ
7 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมสามารถมาทานได้ตั้งแต่ตอนเช้าเช้ากลางวันเย็นทานได้3 มื้อเลยนะคะและถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้ใกล้แถวนี้มีสาขาอื่นอีกไหมคะคุณลุง
มีครับ ที่อยู่และแวกแถวดอนเมืองถนนสงประภานะฮะ
ค่ะ
ก็มีน้องเขาไปเปิดอยู่สาขาหนึ่ง
อ๋อก็คือจะเป็นสูตรเดียวกันเลยแต่ถ้าเกิดอยากจะมาชมความหล่อของผู้บัญชาการตัวจริงเสียงจริงก็ต้องสาขาราชวัฒน์นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ครับครับ
ส่วนตอนนี้นะคะแตงโมแล้วก็รายการชิมหมดชามต้องขอขอบพระคุณคุณลุงสง่าเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้เกียรตินะคะในการพาเราเนี่ยนะคะเข้าไปบุกตะลุยถึงฐานทัพเลยก็สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมถ้าสนใจยังไงก็อยากจะให้แวะมาเยี่ยมเยียนมาชิมได้ค่ะสำหรับวันนี้แตงโมและลุงสง่าลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ชิมหมดชาม
สำหรับวันนี้ รายการชิมหมดชามก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ชิมหมดชามชิมหมดชาม ชิมหมดชาม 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 ชิมหมดชามชิมหมดชาม ชิมหมด